สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยก็คือว่าในส่วนของการ์ฟกับคิซารุตัวไหนดีกว่ากันนั่นเองครับ เนื่องจากว่าเราต้องแบ่งหน้าที่ก่อนแต่ให้ผมสรุปโดยเบื้องต้นก่อนนะตัวที่มีประโยชน์ต่อทีมมากที่สุดแบบไม่เฟกกันก็คือคิซารุนะครับ คำตอบง่ายๆก็คือว่า การ์ฟตีได้แค่ตัวตัว แต่คิซารุเนี่ย มัน warp เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อน skill 1คือโดนทุกธง skill ที่2คือมัน warp ลงหัวหลังจาก warp เสร็จแม่งพุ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 ่งมันตามสายวิ่งหรือตัวอื่นๆทันระหว่างธงนะครับเช่นคุณอาจจะโดดลงธงบีบอยแล้วคุณก็พุ่งพุ่งพุ่งกลับมาที่ธงดีด็อกหน้าบ้านเราอย่างเงี้ยมันก็ทำได้ใช่ไหมซึ่งการ์ฟทำไม่ได้ตอบตรงนี้ก่อนเลยว่าตัวที่มีประโยชน์กว่าคือคิซารุนะครับ ให้เข้าใจที่ตรงนี้ก่อนนะถือว่าผมตอบไปแล้วนะแล้วถ้าหากมีตัวใดตัวหนึ่งล่ะเฮ้ยถ้าปัจจุบันเนี่ยผมมีคิซารุ คู่การ์ฟอันนี้ผมจะนับแค่ตัวนะแค่เป็นตัวตัวก่อนนะ ผมเลือกคิซารุครับอันนี้ตอบกันตามตรงแบบสัตว์จริงนั่นเองนะเอาละแต่ถ้าให้ลงเป็นแบบตามสีเล่นจริงๆเนี่ยอันนี้ผมยอมรับก่อนถ้าเล่นตามสีเล่นจริงๆยังไงผมก็เล่นคู่ขาวเพราะอะไร จัปเปอร์ตัวเดียวเนี่ยมันรับมือได้กับทุกตัว แซทเทิลส่วนนิกะหลักๆก็คือไม่ชอบขี้หน้าแซทเทิลใช่ไหมดังนั้นเลยเอาชัปเปอร์เนี่ยมาดักจบเท่านี้นะดังนั้นสีขาวเนี่ยมันรับมือได้ทั้งหมดถ้าให้ตอบก่อนผมเลือกขาวแต่ทีเนี้ยถ้ามีคำถามเอ้าไม่ ให้เลือกดำกับแดงอ่ะคิซารุกับการ์ฟอ่ะเลือกใครเมื่อกี้ตอบแล้วเลือกคิซารุแต่ถ้าให้เลือกเอาคู่สีไปลงและถ้ามีตัวเล่น ย้ำถ้ามีตัวเล่นผมจะเอาการ์ฟ กับแซทเทิลลงไปเล่นอันนี้คือผมตอบตามตรงนะ งงไหมก็คือถ้าผมมีการ์ฟคู่คิซารุไม่สิคู่แซทเทิลผมจะเอาคู่เนี้ยลงไปเล่นการ์ฟคู่แซทเทิลย้ำนี่คือแซทเทิลนะผมจะไม่เล่นคิซารุ ทำไมล่ะเนื่องจากว่าคิซารุมันไม่ใช่ว่าไม่เก่งและมันดีอย่างที่บอกนะครับแต่ประเด็นต่อมาก็คือว่ามันจะแค่ฆ่าเท่านั้นและหากเกมไหนคุณเจอนิกะ3ตัวคุณจะเล่นไม่ออกเลย แล้วเอ้าอย่างนี้เอาตัวอื่นไปแบบเล่น เรียกว่าเป็นคู่สีได้ไหมโอเค ถ้าเรามาคุยเรื่องคู่สีนะผมจะขอยกตัวอย่าง ผมเอาตัวแรกเป็นการ์ฟแล้วกัน อีกตัวผมอันนี้คือแค่ยกตัวอย่างว่าเป็นคิซารุนะครับแล้วทีนี้ลองมาดู sup ใน ID ของผมนะ ผิดอันว่ะเดี๋ยว อันนี้การ์ฟอันนี้ค่ะโอเคปุ๊บคุณลองดู sup ครับถ้า2สีผสมกันมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เห็นไหม150 160เฮ้ยอย่างนี้ก็เล่นได้นี่หว่าถ้า sup ถึง160ไงเพื่อนๆต้องเข้าใจที่ตรงนี้ก่อนเพราะว่า มันไม่ใช่ทุก ID ที่มันจะถึงแล้วทำไมถึงนะครับ boost 3 boost 3 4ดาว อันนี้ boost 2กว่ามันเลยถึงไง ชัดเจนป่ะแต่สีแดงมันก็ไม่ถึงดังนั้นเอ้าเดี๋ยวแล้วสมมุติใหม่ก่อนแล้วถ้าเอาแดงคู่ล่ะอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะ ถ้าแดงคู่ล่ะ ซับมา166เอ้าเฮ้ย166มันดูน่าเล่นกว่าปะวะสุดท้ายมันก็จะอยู่ที่แบบ ID ของคุณ full หรือไม่ครับถ้าหากอย่างเมื่อกี้ตอนจัดแล้วแบบมันต่างกันเฮ้ยแค่ 5% เล่นคู่สีก็ได้ก็คือคุณอาจจะเอากราฟไม่สิเอาคิซารุคู่กับซัตเทิลลงเล่นก็ได้หรือว่าคิซารุคู่นิกะลงเล่นก็ได้แต่ย้ำไปแล้วไงว่ามันไม่ใช่ทุก ID ที่ มันจะถึงส่วนใหญ่150สมมุติถ้า150อ้าวโอเคงั้นคุณอาจจะเล่นคู่แดงอย่างเงี้ยคุ้มกว่าไหมเพราะถ้าคุณลองมาจากคู่แดงโห ถ้าจัด2สีนะสมมุตินะซับตรงนี้อยู่150ไม่น่าเล่นแต่ถ้าเป็นคิซารุตัวเดียวเท่านั้นอะสีแดงล้วนๆนะครับแล้วซับตรงเนี้ยมันอยู่ที่160 159อะไรเงี้ยมันต่างกันเกือบ 10% อะ เล่นแดงดีกว่าเห็นป่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอาสมมุติว่าถ้าเราไปเล่นแบบดำล้วนล่ะ ผมก็จะบอกว่า ยังไงก็ไม่ถึงอันนี้ตอบกันตามตรงเลยนะ ปุ๊บ เนี่ยถ้าอันนี้คือ ID ใหม่นะยังไงก็ไม่ถึง แต่มันไม่ใช่ ID ที่แบบยกเว้นอะแต่คุณมีไอ้ตรงเนี้ยครบแล้วอะแบบผมเนี่ย คุณก็เล่นได้ แต่ต้องครบก่อนนะแล้วถ้าไม่ครบล่ะมันก็เลยไม่ถึงไง <laughs> ชัดเจนยัง นั่นแหละโอเคถือว่าคลิปนี้ผมน่าจะต่อให้แบบชัดเจนนะเมื่อกี้คือเรียกว่าคู่สีแล้วกันอันดับต่อมาเดี๋ยวผมจะคุยว่าแต่ละตัวเนี่ยมันแยกกัน เนื่องจากกราฟเนี่ยมันเป็นสายหมัดที่สามารถ ถ้าเรามานับกันจริงสายหมัดตัวไหนที่ฆ่านิกะได้ดีบ้างก่อน1กราฟฆ่าได้นะย้ำว่าฆ่าได้นะ2ครับก็คือแฟรงกี้3ครับก็คือในส่วนของตัวละครชอปเปอร์ หลักๆมันก็มีเท่านี้ที่ผมคิดออกอยู่ในหัวนะมันก็มีอยู่3ตัวอ่ะกราฟ ชอปเปอร์แล้วก็แฟรงกี้เห็นไหมดำดำและขาวอ้าว3สีไม่มีเลยเหรอใช่ ถ้าถามผมนะไม่มีเลยเอ้าอย่างนี้ยังไงอ่ะเนี่ยดังนั้นเราก็เลยต้องมาเลือกไงอ๋อมีดำดำขาวงั้นมันก็เลือกได้แค่ดำกับขาวไง งงไหมแต่ถ้าไปสีแดงโอเคคิซารุก็คือมันแพ้นิกะไงประเด็นอ่ะมันคือที่ตรงนี้แล้วทีเนี้ยถ้าเรามานับว่าเฮ้ยไอตัวค่านิกะได้มันมีแค่กราฟ กับแฟรงกี้และชอปเปอร์ที่เหลือคุณก็ดูว่าใน ID ของคุณมีใครแค่นั้นเองเอาที่มีกราฟเอ้ยงั้นก็เล่นคู่ดำเล่นไปเลยก็ได้แต่คู่ดำก็มีปัญหาอีกตรงที่ว่า อย่างคู่ดำตรงเนี้ยแพ้คิซารุทั้งคู่ มันก็เลยไม่น่าเลือกไงถึงแม้ว่าตรงนี้จะเป็นแซทเทิลแม่งก็แพ้คิซารุอยู่ดีผมเลยบอกไงว่ามันอาจจะไม่น่าเล่นหรือเปล่า เห็นไหมเนี่ยพอถ้าถามผมจริงๆผมก็เล่นคู่ขาวเหมือนเดิมทำไมล่ะเพราะมันรับมือได้หมดเลยครอบคลุมเจอแซทเทิลเจอคู่ซันเยอะเจอ ใครวะ ถูกแล้วนั่นแหละเจอแซทเทิลกับคู่ซันเยอะก็เล่นชอปเปอร์ไปถ้าเป็นตัวอื่นๆเช่นกราฟเช่นคิซารุเช่นอะไรผมก็เล่นนิกะไปเพราะว่าผมเล่นนิกะผมไม่ได้กลัวกราฟส่วนบางคนบอกว่าเฮ้ยเล่นนิกะเนี่ยโดนกราฟต่อยเป็นลูกเลยผมก็จะบอกว่าคุณดูก่อนว่า sup ของคุณเท่าไหร่ ผมตอบได้เท่านี้จริงๆนะถ้า sup คุณเยอะพอ ยังไงคุณก็ไม่โดนตบหรอกจริงๆคุณลอง sup เยอะก่อนแต่ประเด็นส่วนใหญ่อะที่คนมาเล่นอะเพราะว่ามันเพิ่งจะมาเล่นช่วงนิกะหรือว่าเป็น ID ดองหรืออะไรเงี้ย sup ของคุณตรงเนี้ยมันแค่150คุณไม่ไหวหรอกตรงๆถ้าให้คุยกันตามจริงอะนะยังไงมันก็ไม่ไหวคุณดู sup ของผมดิ อันนี้ใส่ให้ดูนะ ต้องเอาซับให้ดูนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นภาพตรงกันเนาะ คือที่ผมเล่นได้เนี่ยพอซับของผมอ่ะมัน170ไง เพื่อนๆต้องเห็นภาพที่ตรงนี้ก่อน และตอนนี้กำลังทำสีดำเพิ่มเข้าไป หวังว่าน่าจะเห็นภาพชัดเจนนะ ถ้าเอามาอีกที ให้ผมเลือก คิซารุดีที่สุด ถ้าเลือกหมัดระหว่าง2ตัวนี้ แต่ถ้าเลือกคู่สีเอาไปลงเล่น ผมเล่นขาว เพราะแม่งรับมือได้หมด ชัดนะ แต่ถ้าระหว่างดำ กับแดงเลือกใครผมก็เลือกดำในกรณีที่มีตัวครบไง แต่ถ้าไม่มีเลยแบบมีตัวใดตัวหนึ่งงั้นเล่นคิซารุตัวเดียวเลย เพราะสุดท้ายแม่งก็ไม่มีวิ่งอยู่ดี เพราะอย่างน้อยสายวิ่งอ่ะเผื่อเอามาที่จะ เรียกว่าพลิกเกมแล้วกัน เพราะถ้าไม่มีวิ่งอ่ะจังหวะพลิกเกมคือมันไม่มีแล้วนะ ส่วนตัวผมเป็นอย่างนี้นะ ส่วนตัวผมเล่นอย่างนี้นะ ส่วนหรือว่าจะเล่นเป็นซัตเทิลแล้วเป็นจังหวะพลิกเกมมันก็ทำได้ ดังนั้นเนี่ยมีซัตเทิลดีกว่าโรเจอร์ถ้าถามผมนะ ส่วนที่เหลือก็ลองดูใน ID แล้วกันมีตัวไหน ดังนั้นคลิปนี้อาจจะไม่ได้ตอบเอาใจใคร และเป็นคำตอบที่อาจจะไม่ได้ถูกใจใครหลายๆคนนะครับยังไงต้องขออภัยด้วยแต่นี่คือความคิดของผมเองเท่านั้นนะว่าถ้าเป็นผมเล่นยังไงก็ตามหน้างานนั่นแหละครับ